สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Honda City ฮะ ปีมา สองพันสิบเก้า ฮะ จัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สิบสอง นิ้วตู้ฟาดฮะ ทดสอบเพลงสากลฮะ ลูกค้าเลือกหุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีขาวฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูบานเย็นฮะ
Don't worry now, even though the fear is real. Just
Power สามตัวนะฮะ
hold on. If you're looking for a sign, something to
สำรองไฟด้วยคาปาคา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ
Love is the answer.
Power วี อาร์ Pro ตัวนี้ทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับ
And you're inside again.
หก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 สี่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 ฮะ
Reaching out my hand. Love is the answer. Love is the answer. I know it's a struggle.
Power ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่ ห้าพันแปดจุดหนึ่ง ฮะ ทำหน้าที่ขับ สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฮะ แม่เหล็กสองก้อนฮะ
It's time to be free. It's time to find peace by the water. Just hold on.
ส่วนแผงประตูคู่หน้า แปดหกสี่สี่ ฮะ Power ตัวทำหน้าที่ขับพลังเสียงประตูคู่หน้าอยู่ใต้เบาะฝั่งซ้ายนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด แบนด์ฮะ สวยเสียงดีอีกแล้วครับคันนี้ฮะ ลงตัวทีเดียวฮะ นี่ครับ งานเข้าสายนะครับ เก็บงานที่กระบอกฟิวนะฮะ เลือกใช้กระบอกฟิวทั้งหมดสองชุดฮะ แอคดิซันเป็นหนึ่งออกหนึ่งนะครับ power หนึ่งตัวนะฮะ ส่วนไฮลิงตัวนี้ฮะ หนึ่งออกสองนะครับ เป็นฟิว เอ เอ็น แอล ฮะ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ หุ้มด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดอีกทีนึงครับ สวยงามเลยทีเดียวฮะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ เอฟ ซี เกาหลีเกาหลีฮะ ดังดีรอบคัน เปิดแล้วไม่อายใครฮะ งานสวยเสียงดีครับ ด้านหลังทำการเจาะเบาะนะฮะ นี่ฮะ เพื่อให้เบสนะครับ เดินทางเข้าสู่ห้องโดยสารฮะ งานแผงประตูก็สวยงามเข้ารูปฮะ เลือกใช้หนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนนะครับ ตัดด้วยสีขาวเข้ากับเบาะนะฮะ เข้ากับล้อแม็กเลยทีเดียวฮะ เข้ากับไฟใต้ท้องด้วยนะฮะ โอ้โห สวยงามทีเดียวฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ จัดชุดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube Studio นะฮะ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะฮะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ โอเคนะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ